เออกอินมังคลามันกเด้อพีกนของเด้มมากลาํลัน้ามังคลามังคลา้เส็บส่บมาคืออันมักจะลอยมากแท้อันนี้มักจะลอยคือมกักจะลอยมากแท้อเอ้เอะ เภาบังเขาลามอีกแล้วพี่น้องอากาศหนาวๆนานั่งพิงไฟเภาบังเขาลามไปพร้อมพี่น้องเลยบรรยากาศลมพัดหนาวหนาวเย็นๆอากาศเริ่มหนาวอีกแล้ว โอ้บรรดาเด็กๆนอนหลอมกองไฟเฝ้าทากินบังขลามโอ้ข,ขนาดฮะเออเอา,เอาสบายดีป้าลุงเอเอสบายดีป้าลุงเออเออเอา,เอาสบายดีป้าลุงนังหญิงอเออโอ้ข,ขนาดเลยเดี๋ยวนอนเฝ้าทากินบังขลามบุละเที่ยงคืนบุละจะได้กิน อีกโบดนอีกโบน้านเกิดรอคือ,อิได้กินขงังไฟอ่อนอนมันยังสิได้จซุปย่างทั่วถึงเพราะว่าเขาเผาแบบเผาแบบว่น่ะแบบไรแบบบะเดออันนั้นบะเดอหนึ่งแบบเขาบะเดอหนึ่งสานสามามาัมีทธิมาแล้วก็มาให้ใส่กระบังดูว่าเขาเขาบะเดอต้มบะเดอหนึ่งเลยเด็ดแบบสูตร ธรรมศาสตร์ป็นแบบบัขงขา้ามสูตรบูหันบบบดไต้มบรไหนึยงเขามาแล้วก็มาเ้าใส่น้ามกะทิแล้วก็ให้ใส่กระบังแล้วมาเผาโรดมันจังร้อมแบบธรรมศาสตร์สันสาโอเคโอเคสำนีก,อก,อก่อน เส็แบแส็บน้ำกันเด้อพี่น้องเดอ้อนองขอลามเส็บเสบน้ำกันมันเด้อก,กับผู้เละมืออื่นผู้เละจังกินรูไ้ไงเจ้าอยากนอนก็ไปนอน,นเออเจ้าอยากนอนก็ไปนอนก่อนมีซีนอนอยู่นี่บ่เออเออนอนอยู่นี่แหละนอนฝักกันกองไฟนี่แหละมันจะอุ่นดี เอาบะุบกมอโลหนะเอาแล้วอออากินบัก้ามันเด้อพี่น้องเด้อวือกำลงนาังกลามังครามเส็ปลามคืออันักจะลอยมากแท้ันนี้ักจะลอยอันนี้คือปักระลอยมากแท้ เพียมากอากใหม่เน่อใหม่นี่มามากกันเด้อกินน้ำกันเด้อัลามเช่ยอ่ะเนีันหมักจะรมากแท้อันนี้เบองอพีหนึงยันหม่กูเห็ดหวานนันบทเสะไปได้ปรยาเบื้องเบอีมามาเบงตัวมันใหม่มันก็อยากแข็งมันอยากวางีปอันกระบาใหม่มันบางตัวเว้นนี่แม่ชดกินหวานนั่นวานผึนั่น แซับน้ำกันพี่น้องแส่บเบน้ำกันบากซีมางกอนอมนมนม้มนมนมนมยิ่งปังยิ่งขมมมะมัยมะม้ามะม้ามาไปกินไปกินเอาครับคับคัอุ้ยใหม่อืมอมหอมมันหวานกินเอสเอ้เสับบ <cat on developed Airbnb> ่เสับบ่เอ้เบบางเิ็บบางโอ้ยหยกป่วยอะอร่อยว่ ยิ่งได้อร่อยบ่ยกโป๊ะดูเออแซ่บกข้าวอะไรบ้านตื่นแซ่บสามการมอกระแม่ของของยาแก้วลูกแซ่บสาอะไรแซ่บกว่ากันกับของแม่แก้วตัวนี้บมดแ่บกว่นแก้วเขียนนะอืมโอเคโอเคบันเล่โอเคจตอปบันเล่บายบายนะบายบายนะบายบายบายใกล้แท้นั้นตื่นจอแหละบายบายอ๋อ ลงกรรมกินครับอืมขอได้ตัดขับหึเออ <muching> <muching> mm. oh.